สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เห็นเสื้อสีส้มย่างอยู่พู้นบ่พี่น้อง ชมพูชมพูดอกว่านะครับ พี่ผู้ชายครับ อายุลาวก็สิ 50 กว่าแล้วล่ะนะ พี่ผู้หญิงก็คือกันนะครับ ตามก็บ่ทันครับเบิ่งหนึ่งนี่ ตอนนี้อยู่กันที่เกาะกลางน้ำ จังหวัดศรีสะเกษครับ ห้วยน้ำคำนะ ช่วงพักเช้าครับ 6 โมงกว่าแล้วครับ ตะเว็นจะ 7 โมงแล้วนะครับ ตะเว็นขึ้นสูงเติบแล้วครับ เห็นแสงรำไรรำไรครับ มื้อนี้พาน้องเน็กเปอร์เซ็นต์ครับ มาจอกสักครู่นะ เมื่อสักครู่นี้จอกอยู่ 4K นะ 4 กิโลกว่านะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งนาฬิกา นาฬิกาต้องย่างก่อน มันจั่งสิดีดขึ้นมาใหม่นะฮะ เมื่อสักครู่เนี่ย 33 นาทีครับ 4 กิโลเมตรนะครับ กะมีทั้งเฉลี่ยนะครับ 5.20 นำนะครับ ถือว่าช้าอยู่นะครับ แต่ว่าเป็นการมาวอร์มร่างกายในครั้งสุดท้ายนะครับ เพื่อที่จะเตรียมตัวไปที่กุฉินารายณ์นะครับ ในวันที่ 1 พฤษภาคมนะครับ เน็กเปอร์เซ็นต์ครับ กะบ่ได้ใส่โดนแล้วนะครับ สีนี่นะครับ รุ่นนี้จะมีสามคู่นะครับ นะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวจะพักเมื่อยสักครู่ครับ เดี๋ยวมาฮู้จักคู่สีส้มกัน คู่นี้เป็นคู่วอร์มครับ คู่วอร์ม คู่วอร์มนะครับ ชื่อรุ่นว่าจั่งใดก็ ตัวหนังสืออยู่ไสฮะ อิหยัง โนวาบัสบัสนี่ล่ะ เอซิก อ๋อ ชื่อรุ่นอยู่นี้ เห็นบ่ ไกด์ไลน์ 2 นะครับ โอ้ยนะ ความจำก็ได้ ไกด์ไลน์ 2 นี่เป็นคู่วอร์มครับ ก็คือมาอบอุ่นร่างกายนะครับ คู่นี้ครับ นี่ Alphafly สีตั้งแต่ปี 21 พุ้นละนะครับ มี Air Zoom ด้วยนะครับ นะ Zoom X นะครับ เป็นโฟมที่ดีที่สุดของไนกี้นะครับ นะ ก็จะได้ลองกันจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนคู่เขียวออกก่อนนะครับ จั่งไปวอร์มกันพี่น้อง เพื่อที่จะฮู้ถึงความรู้สึก ฟีลลิ่ง ฟีลลิ่งนะครับ สิได้ฮู้ว่าสิใส่คู่ใดในการแข่งขันนะครับ เดี๋ยวพ้อกันครับ ครับ หลังจากที่ลอง Next Percent ไปแล้วนะครับ ก็เวลาบ่ดีปานใดครับ มันบ่ทันได้ซ้อมคักซ้อมแน่พี่น้องเอ้ย เพิ่งมาเริ่มได้สัปดาห์เดียวนะครับ มาลองครับ Alphafly Next Percent คู่นี้ น้ำหนักนะครับ สิหนักกว่าคู่นี้อยู่จักหน่อยนะครับ เพราะว่าด้วยการเติม Air Zoom เข้ามานะครับ นะ เชือกก็เป็นตากระชับดีนะครับ จะมีรอยยัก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 นะครับ ข้างบนจะเป็นคือตาหมากรุกนะครับ เอาลองเบิ่งว่าใส่ง่ายปานใด เป็นครั้งแรกที่ใส่นะครับ ตั้งแต่ซื้อมา แดดครับ แดดลำลีลำไรแล้วครับ 7 โมงกว่าแล้วครับ ใต้ฮ่มดอกคูณนี่ละ นี่คือฟีลลิ่งครับ การใส่ย่างแล้วก็รู้สึกว่ามันนุ่มเด้งครับ หลายๆ ท่านรีวิวเพิ่นบอกว่ามันเหมือนม้าพยศนะครับ ก็คือ เรียกว่าการซ้อมนะครับ ให้ร่างกายให้กล้ามเนื้อแข็งแรงครับ ถึงจะรับกับรองเท้าคู่นี้ได้นะครับ โอ้ ได้การ ได้การ เดี๋ยวจะวอร์มอยู่ภายในสวนแล้วครับ เพราะว่าคันไปรอบเกาะกลางน้ำมันสิแดดออกครับ นี่ ชมสวนไปพร้อม ออกกำลังกายไปนำนะครับ อย่าลืมกินน้ำสาหร่ายแดง ทริปเปิลดีพรีเมียม กล่องสีเขียวของบ่าวบุญมาเด้อครับ ติดต่อสอบถามได้ 0894223471 นะครับ แล้วก็มาแล่นออกกำลังกายคือจั่งบ่าวบุญหลายนี่ล่ะนะครับ โอ้ เบิ่งใกล้ๆ ครับ รู้สึกว่ามันจะกระชับดีนะครับ ชอบ ชอบมาก ชอบมากนะครับ กระชับดี แล้วก็ฟีลลิ่งการแล่นนี่คือสิออกมาม่วนครับ ขายังใหญ่อยู่ครับ น้ำหนักโตยังบ่ทำลดลงบ่ทันได้นะครับ เพิ่งจะผ่านสัปดาห์กว่าๆ ในการหันมาออกกำลังกายอีกครั้งหนึ่งนะครับ อยู่กันที่หอชมวิวครับ เกาะกลางน้ำห้วยน้ำคำ ศรีสะเกษนะครับ เอาไปแล่นกัน เสียงสิดังปุ๊ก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 พี่น้อง อาจจะเป็นตัวแอร์นี่เฮ็ดงานครับ แอร์ซูมทำงานนะครับ โอ้ ได้การ ได้การ รู้สึกว่าเสียงสิดังปุกๆหน่อย ฐานกว้างนะครับ ฐานกว้างแล้วก็เรียกว่าบ่โซเซนะ สำหรับบ่าวบุญหลายบ่โซเซ เพราะว่าได้แล่นกับแม็กเปอร์เซ็นต์มาหลายแล้วนะครับ บ่โซเซครับ บ่โคลงเคลงครับ โอเคครับ มื้อนี้ก็มาให้เบิ่งบรรยากาศการออกกำลังกายภาคเช้านะครับ อยู่ที่เกาะกลางน้ำศรีสะเกษครับ น้ำใสดีครับพี่น้อง ด้านนอกก็ยังมีผู้แล่นอยู่นะครับ สงสัยมาสวยหรือว่ารอบที่สองรอบที่สามเขาก็บ่ฮู้คือกันนะ <laughs> บ่าวบุญหลายมาฮอดกะตี 5 ตี 5 15 นาทีนะครับ ออกแต่บ้านแต่เช้านะครับ ตั้งแต่ตี 4 ครึ่งครับ อะไรอะไรก็ดีนะครับ ที่ศรีสะเกษ ก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ ทางช่องอ่อนแต่ออเรคคอร์ด บ่าวบุญหลายกะแต่ละมื้อก็จะมีภาพบรรยากาศนะฮะ หลายหม่องหลายบ่อนครับ มาฝากมาต้อนกัน ฉากหลังครับ ของสวนสาธารณะนะครับ จังหวัดศรีสะเกษเฮา ลาไปซะก่อนนะครับ ขอบคุณหลายๆ ก็แล้วกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากๆ อย่าลืม Subscribe นะครับ กดไลค์ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ